คลิปนี้สนับสนุนโดยลาวาบักเติมไวราคาถูกใจ มีสินค้าหลาย map ให้เลือกลาวาบักเปิดคลิปมาโดยการเกริ่นว่าเกมนี้สร้างจากเรื่องจริง มีรายงานเกี่ยวกับกวางสองขาที่เดินท่าทางผิดปกติในป่า สัปดาห์ต่อมาเด็กสี่คนหายตัวไป และได้มีการเปิดเผยว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่ในป่านั้น หลังจากนั้นการค้นหาของเจ้าที่ตำรวจพบว่าไม่มีเบาะแสอะไรกับเด็กที่หายไปป่าถูกปิดล้อมให้ประชาชนเข้าไม่ได้ และผมมีเวลา 99 วันในการค้นหาความลับและสาเหตุการหายไปของเด็กน้อย 4 คน จะเป็นยังไง นี่คือ 99 คืนในป่าครับ แม้นานๆที่ผมจะเล่นเกมแนวสยองอะไรกับเขาบ้าง ซึ่งไม่ต้องหวังความน่ากลัวหรือบรรยากาศน่ากลัวจากผมได้เลย ใช่เสียงกงเสียงกรี๊ดไม่มีมีแต่การต่อสู้ฆ่าบูฟัน แต่ผมไม่รับประกันเขาว่าผมจะเล่นได้ถึง 99 วันไหม เอาว่าจะลองเล่นไปเรื่อยๆก็แล้วกัน แล้วผมเปิดมาดูโอ้เหมือนมันจะมีอาชีพให้เลือกด้วย แต่ละสายแต่ละสายก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป แต่ตอนนี้เนื่องจากผมยังไม่มีเพจซื้ออาชีพอะไรเป็นพิเศษ ผมก็เลยเล่นแบบคนธรรมดาเนี่ยแหละ มันจะสักขนาดไหนกันเชียว แล้วก็ไม่ชักช้ารีรอผมรีบเริ่มเกมเลยทันที วันที่หนึ่งเข้ามาถึงอย่างแรกเลยคือมันให้ผมไปตัดต้นไม้เพื่อเติมฟืนให้กองไฟ ผมก็เลยนำขวานกระกอกของผมไปชอต้นไม้อยู่หลายทีกว่ามันจะ drop มาเก็บเข้ากระเป๋าผมเอามาโยนใส่กองไฟให้มันติด แล้วเราเข้าๆกระกอกคือเกมนี้ต่อคือจะมีปีศาจบุกมาหาเรา ซึ่งปีศาจมันไม่สามารถเข้าในโซนกองไฟของผมได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้ไฟดับเป็นอันขาดไม่งั้นได้ซวยกันแน่นอน ผมไปตัดต้นไม้ต่อมาเติมฟืนเติมไฟให้ได้100%ซึ่งเราเติมไปเรื่อยๆดูเหมือนอาณาเขตของเราจะใหญ่ขึ้นด้วยครับ ผมแวะไปดูบ่อตามหาเด็กหาย มันก็จะให้เบาะแสกับเรามาว่าเด็กนี่หายไปทางไหน ผมก็บอกเราเรื่องราวมันหายได้ไง หลักๆเลยคือน้องไดโนเสาร์นี่เขากำลังนั่งเล่นๆอยู่ มีกวางหน้าตาแปลกๆเดินสองขามาจากข้างหลังแล้วก็ทำท่าเฮ้ใส่ ไอ้น้องไดโนนี่ก็ตกใจ จากนั้นพี่กวางสองขานี่ก็พาไปเที่ยวต่างประเทศฮ่องกงครับ และก่อนอื่นก่อนใดกองทัพต้องเดินด้วยท้องผมเริ่มด้วยการเอาขวานไปจามกระต่ายแถวนั้นก่อนพอก็เอาเนื้อปิ้งในกองไฟแล้วก็เพิ่งเห็นว่าไฟของผมมันใกล้ดับแล้วเฮ้ย ก็เลยต้องไปตัดต้นไม้มาเติมฟืนเพิ่มเติมทำให้ในเช้าของวันแรกผมไม่ได้ทำอะไรมากครับ ต่อจากนั้นคือการตัดต้นไม้อย่างเดียว และค่ำคืนของวันแรกก็มาถึง ซึ่งดูเหมือนนะผมเดินออกจากเขตกองไฟท้องฟ้าป่านี่จะเริ่มมืดแบบน่ากลัว แต่ไอ้ผมก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่เดินออกมาสำรวจนิดหน่อย ตรงนี้มีบ่อน้ำชะเง้อหน้าลงไปดูว่ามีอะไรในบ่อไหม ซึ่งก็เหมือนจะไม่มี ผมเดินสำรวจไปมาในป่านี้ว่ามีอะไรบ้าง กลับมาที่กองไฟแล้วก็เห็นดวงตาแปลกๆจ้องมองผมอยู่พอเดินเข้าไปดูว่าไอ้กวางเวรนั่นไงที่มาจับเด็กไป ผมด้วยความโมโหก็เลยจะเดินเอาขวานไปจามมัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันกลัวผมหรืออะไรโดนขวานไปทีสองทีก็เดินหนีหางจุดตูดไปนู่นแล้ว แถมนั้นไม่พอผมยังตีมันไม่เข้าอีกผมด้วยความน่าโมโหไอ้กวางเวรนี่ก็เลยเป็นลงกับต้นไม้ก็แล้วกัน ตัดไม้เอามาเติมฟืนเติมไฟให้กองไฟ และแล้วคืนแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี เมื่อแสงตะวันมาถึงพ่อค้าขนสัตว์นี่ก็มาหน้าแคมป์ผมเฮียแกบอกว่าเฮียแกต้องการเท้ากระต่าย ผมเลยไม่ชักช้ารีรออยากรู้ว่าผมเอาไปให้เฮียแกเฮียแกจะให้อะไรกับผม ผมก็เลยออกไปไล่ล่ากระต่ายในบริเวณแถวนั้น เมื่อได้มาผมก็เอามาส่งให้เฮียแกอย่างไวและเฮียแกก็มีของ3อย่างให้ผมเลือกขวานดีๆ ไฟใช้เก่าๆหรือว่ากระสอบดีๆ ผมด้วยความคิดว่าขวานของผมตอนนี้มันก็ใช้ได้แล้วนะ แต่ของในกระเป๋าผมเก็บได้น้อยไปหน่อย ผมก็เลยเลือกกระสอบก็แล้วกันโว้ซึ่งกระสอบผมได้มาในครั้งนี้มาเก็บของได้15 อันเลยของเกิดดี เอาเนื้อกระต่ายให้ได้มาย่างไฟแล้วก็กินสักหน่อย ต่อจากนั้นเราจากกระเป๋าใหญ่เราก็ได้เวลาเดินล่าของป่า ผมเดินออกมาได้ไม่ไกลอยู่ดีก็เจอหีบสมบัติด้วยความสนของแง้มดูหน่อย ปรากฏว่าในหินนั้นมีปืนลูกโม่กับกระสุนอยู่ครับ ผมได้เห็นดังนั้นแล้วก็โว้ผมว่าไอ้กวางเวรนั่นต้องโดนผมยิงแน่ๆและในวันที่สองไม่มีเหตุการณ์อะไรเป็นพิเศษครับ วันนี้ผมเริ่มด้วยการล่าหมาป่าเพื่อจะหาหนังหมาป่าไปให้ลุงขายขนสัตว์แต่ไอ้หมาป่าเวรนี้ก็แข็งแกร่งเอาเรื่องครับ ผมใช้ขวานเจาะมันหลายทีกว่าจะฆ่ามันมาได้แต่มันก็เล่นเอาซะผมปางตายเหมือนกันเก็บใส่กระเป๋ากลับไปที่แคมป์เหมือนเดิมแวะตัดต้นไม้ระหว่างทางไปเติมไฟในคืนนี้สักหน่อยจากนั้นเอาหนังหมาป่ามาให้ลุงขายขนสัตว์ครั้งนี้มี3อย่างครับผมเลือกแล้วครับผมก็กำลังลังเลใจอยู่ว่าผมจะเอาชุดเกราะดีไหมหรือว่าเอาหอกดี แต่ผมก็คิดว่าในป่านี้มันอันตรายเกินไปที่จะเอาชุดเกราะเพราะว่าเอาหอกไปป้องกันตัวก่อนดีกว่า และก็ได้มาแล้วหอกของผม ต่อไปเฮียแกต้องการหนังหมาป่าอัลฟาผมเกิดคำถามในใจว่าผมจะไปหาจากไหนฟ้ามันต่างจากหนังหมาป่าปกติด้วยเหรอและในคืนที่สองนั้นคืนนี้มันมี cutscene ขึ้นมา ครั้งนี้ผมเห็นเป็นเหมือนนิมิตลางๆผมเห็นไอ้กวางสองขานั่นกำลังลากหมาป่าอยู่ ซึ่งไม่รู้เข้าไปที่ไหนในป่า ผมได้คิดว่าอย่างนี้ไม่ดีแน่ๆผมว่าไอ้กวางเวรนี่ชักจะลามปามเกินไปแล้วทำให้คืนนั้นผมต้องเดินออกป่าอีกครั้งและเดินไปเดินมาดูเมื่อผมก็จะเจอห้องขังที่ขังเด็กอยู่ซึ่งข้างหน้านั้นก็ไม่ใช่ย่อยๆครับมีหมาป่าจำนวนมากมายยืนดักข้างหน้าประตูอยู่ผมเพียงสู้กับหมาป่าตัวแล้วก็เกือบปางตายแล้วทำไมผมยังไม่สามารถไปช่วยเด็กน้อยได้และในเช้าวันที่3ผมออกเดินสำรวจอีกครั้ง ผมก็เจอนักวิจัยนกกำลังทำวิจัยอะไรบางอย่าง เจ๊แกเขาบอกว่าถ้าผมเอาขนนกมาให้เจ๊แกเจ๊แกจะเหมือนให้ถังน้ำมันกับผม แต่ผมไม่มีขนนกก็เลยเดินออกสำรวจต่อไป ผมเจอบ้านร้างอยู่กลางป่าพร้อมกับหมาป่าที่กำลังยืนอยู่หน้าบ้าน มันรอทำเอาผมเกือบตาย แต่ผมก็ฆ่ามันได้อยู่ดีด้วยความแรงของหอกถึงความผมจะแรงก็จริง แต่ไอหมาป่าเวนี่มันก็กัดผมโคตรแรง เจอถ่านหินผมเก็บมายังไม่ชักช้ารีรอน่าจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี เมื่อเข้ามาในบ้านมีป้ายเตือนเขียนอยู่ในบ้านเลย ดูเหมือนว่าผมจะต้องตั้งใจอ่านสักหน่อยแล้วล่ะเพราะว่าตัวหนังสือที่เขียนมาแม่มเล็กโคตรเลยผมอ่านไม่ออกไอเวรเอออย่างนี้ไม่ต้องเตือนกันก็ได้ถ้าจะเขียนเล็กขนาดเนี้ยของในบ้านนั้นไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับผมไล่เก็บของต่างๆนานาที่พอจะเก็บได้เข้ากระเป๋า อะไรที่เป็นเชื้อเพลิงได้ผมไม่ชักช้ารีรอรีบเอามาเติมในกองไฟทันที และแผ่นโลหะนี่ผมเดาว่าจะเป็นวัตถุดิบในการ craft อ๋อใช่ผมเอามาใส่เครื่องปั่นนี่ ผมก็จะได้โลหะมาใช้เป็นวัตถุดิบในการ craft ได้เก้าอี้ที่ได้มาจากในบ้านเติมเชื้อเพลิง แล้วก็แวะย่างเนื้อเก็บไว้เป็นเสบียงอาหารกันหน่อย และในคืนที่ 3 ผมเดินออกสำรวจอีกครั้ง ครั้งนี้ผมก็เจอหีบอีกแล้ว ผมไม่ชักช้ารีรอรีบแง้มหีบออกมาทันที และในหีบนั้นก็เป็นกระสุนปืนลูกโม่ผมเก็บมาเติมกระสุนยังไม่ชักช้ารีรอ และในคืนนี้ผมถือปืนไว้ตลอดการเดินสำรวจของผมเลยครับ และอยู่ดีๆก็มีสิ่งแปลกๆบินผ่านหัวผมไป ผมดูคร่าวๆแล้วมันหน้าตาเหมือน UFO ผมที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอันตรายอะไรกับผมหรือเปล่าจึงถือหอกเตรียมตัวไว้ก่อน มีอะไรผมจะได้ตอบโต้ได้ทัน แล้วอยู่ดีๆผมก็เห็นเหมือน UFO มันตกลงมาจากฝาผมรีบเดินไปดูอย่างไว แต่เมื่อมาถึงใกล้ๆก็เอ้าไม่เห็นมี UFO หรืออะไรเลยจนกระทั่งเช้าวันที่ 4 ผมไล่เก็บของจากบ้านและกระต๊อบแถวนั้น ผมเจอทั้งกระสุนเงินและก็เศษเหล็กต่างๆนานา และในเกมมันก็มีข้อความเตือนผมเข้ามาบอกว่าคืนนี้จะมีบางสิ่งบางอย่างอันตรายเข้ามาใกล้แคมป์ของผม ผมคิดว่าต้องเป็นไอ้กวางเวรนั่นแน่ๆทำให้ในเช้าของวันที่ 4 ผมก็ได้ทำการตัดไม้เตรียมเสบียงตุนไว้ กินอาหารอะไรสักไข่พร้อมเพราะผมว่าคืนนี้ต้องหนักแน่ๆ และแล้วคืนที่4ก็มาถึง มีข้อความส่งมาหาผมกลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้ามาหาผมที่แคมป์ไฟผมที่ไม่ประมาทอยู่แล้วผมได้ชักปืนล้อไปก่อนเลยแล้วมันก็มาแล้วครับพร้อมกับไอ้ควางสองขานี่ผมไม่รู้มันคือกลุ่มอะไรนะแต่ครั้งนี้มันถือขวานมาไล่พยายามจามหัวผมแต่ขวานดูจะสู้ปืนผมเดินไปเดินมาพร้อมเล็งปืนยิงใส่มันอย่างไวแวะเอาหอกมาจิ้มบ้างแต่ไอ้พวกนี้ตีแรงเกินถ้าไปยืนกันฟันหน้าตาต่อตาคงไม่ไหวแน่ๆการต่อสู้เริ่มดูเดือดขึ้นเรื่อยๆแตกไปหนึ่งต่อมาอีกตัวผมพยายามเดินวกวนวกวนไม่ให้มันเดินตามทันแต่ไอ้กวางเว้นนะก็ต้องระวังข้าเมียว่าถ้าผมออกไปมันคงจับผมกินแน่นอนแล้วก็เรียบร้อยแตกครบสองแวะเคลียร์ศพเป็นเชื้อเพลิงกันหน่อยและพอมาดูอีกทีไอ้กวางนั่นก็หายไปเรียบร้อยเก็บกองเงินที่ได้มาอันนี้มันจะเป็นอัญมณีอะไรสักอย่างผมดีคลิกๆดูไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้ผมลองเอามาใส่เครื่องย่อยดูแล้วมันก็กลายเป็นวัตถุดิบในการ craft ได้ด้วยครับโว้แต่ไม่รู้นะผมจะเอาไป craft อะไรได้บ้างตอนนี้สิ่งที่ผม craft ได้ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่และในเช้าวันนี้ห้าลุงขายขนสัตว์ก็มาอีกแล้วลุงแกก็ยังต้องการหนังหมาป่าอัลฟาเหมือนเดิมที่ผมยังไม่รู้แล้วผมจะไปหาจากไหนตัวไหนมาเป็นหมาป่าอัลฟากันฟะช่างมันแล้วกันเช้านี้ขอแวะกินอาหารกันก่อนเมื่อคืนเจอศึกหนักในเช้าวันนี้ห้าผมมีเป้าหมายในการหาหนังหมาป่าอัลฟามาแลกกับลุงขายสัตว์เพราะผมอยากได้ขวานอันใหม่ดีๆมาตัดต้นไม้ไวๆเดินไปเรื่อยๆผมก็เจอสาวน้อย fairy กำลังยืนอยู่หน้าบ้านเห็ดเขาไปคุยดูดูเหมือนน้องเขาจะขายเมล็ดอะไรเทือกนั้นที่ผมต้องไปตามเก็บดอกไม้มาแลกกับเจ๊แกแต่ไม่รู้ว่าเจ๊แกจะห่วงไหมนะถ้าผมขอเก็บดอกไม้ในสวนเจ๊แกไปเลยแล้วกันเอาเฮ้ยเก็บได้ด้วยเหรอยีก็หวานสิครับได้มาแล้ว9ดอกเดินสำรวจในป่าต่อผมเจออะไรก็เก็บเข้ากระเป๋าไว้ก่อนไล่ฟันหมาป่าตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเปิดกระต๊อบเจอถังน้ำมันเชื้อเพลิงนี่น่าจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในการเอาไปเติมไฟให้แคมป์เลยล่ะเก็บเข้ากระเป๋ากันก่อนและเดินสำรวจในป่ายังไม่ทันไรก็มีข้อความแจ้งเตือนว่ากลางคืนกำลังจะมากระเป๋าก็ใกล้จะเต็มแล้วผมเลยกลับมาตั้งหลักที่แคมป์ไฟแวะเติมเชื้อเพลิงก็โว้ครั้งนี้ได้ของมาเยอะเลยครับกินอาหารกันสักหน่อยเอาของนู่นนี่นั่นไปย่อยและกลางคืนก็เย้าถึงอยู่ดีภาพก็ตัด cutscene มีหมาป่าตัวหนึ่งกำลังยืนกินหิมะอยู่มันทำหน้างงๆไม่รู้แล้วก็เฮ้ย ฮะนั่นตัวเวไรฟะนั่นน่ะในป่านี้ไม่ได้มีแค่กวางแปลกๆเลยมันดันมีนกแปลกๆด้วยและในคืนนั้นเองผมไม่ได้ออกไปไหนไกลมากครับผมตัดต้นไม้บริเวณใกล้ๆแคมป์ไฟของผมหวังว่าจะจัดการแคมป์ไฟ craft ของอะไรสักหน่อยอัปเกรดโต๊ะ craft เป็นขั้น2ผม craft ของได้เยอะขึ้นโคตรเลยมันมีทั้ง barrier ไม้กับดักหมีและก็เตียงนอนเข็มทิศนู่นนี่นั่นบาบาบา อย่างนี้สิเขาน่าสนใจขึ้นมาหน่อยผมเริ่มในการ craft เตียงก่อนเลยตอนแรกผมนึกว่ามันจะเอาไว้นอนได้แต่เหมือนดูจะไม่ใช่มันจะเอาไว้เพิ่มวันให้เราครับยิ่งเตียงดีมันจะยิ่งเพิ่มวันเยอะอย่างเตียงของผมคือมันจะเพิ่มวันให้ผมจากวันที่5ตอนนี้กลายเป็นวันที่7เลยครับอ๋อคือวันมันจะเดินเร็วขึ้น2เท่าเหรอทำให้ผมต้องข้ามวันที่6ไปและในเช้าวันที่7นั่นเองผมก็ยังไม่ล้มเลิกภารกิจในการตามหาหนังหมาป่าอัลฟาเพราะว่าถ้าผมไม่มีขวานดีๆผมว่าผมลำบากแน่นอนขวานที่ผมมีตอนนี้แม่งตัดต้นไม้อย่างช้าอัปเกรดกองไฟตอนนี้ถึงขั้น4ผมเดินไปเรื่อยๆเจอโรงนาขนาดมหึมาอยู่กลางป่าเข้าไปดูข้างในซิว่าข้างในมีอะไรมีวิทยุเก่าๆหนึ่งอันพร้อมกับล้อยางขึ้นมาข้างบนเจอหีบสมบัติอีกแล้วโอ้ผมได้กระสุนปืนมาอีกครั้งครั้งเกิดดี และในเช้าของวันที่ 7 ยังไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่เดินออกล่าของตามภาษาในตอนกลางคืนก็ยังไม่มีอะไรมากเหมือนกันเดินออกล่าของตามภาษาเหมือนเคยตัดต้นไม้มาคราฟของนิดหน่อยครั้งนี้ผมลองคราฟแผนที่ดูโอ้และแผนที่นี้ก็เป็นของดีใช่ย่อยมันจะบอกตำแหน่งหมดเลยครับว่าผมไปตรงไหนได้บ้างตรงไหนผมเคยไปสำรวจแล้วตรงไหนยังไม่เคยไปอันนี้ขางเคิดดีและต่อจากนั้นผมก็ออกไปล่าหมาป่าตามเดิมและดูเหมือนผมจะเจอหมาป่าที่มันอาจจะใช่ก็ได้มันเหมือนเป็นหมาป่าตาแดงแต่หมาป่านี่ยังโหดเลยครับแล้วมันอยู่กันเป็นฝูงด้วยมันไล่ตามผมผมสู้ต่อไม่ไหวแล้วผมเลยต้องหนีออกมาผมว่าเดี๋ยวผมคงต้องหาวิธีการสู้กับมันในวันหลังแน่ๆตอนนี้ผมขอเก็บของที่ผมเจอข้างทางไปก่อนและผมเปิดหีบมาโว้เป็นปืนอะไรไอหมาป่านี่ก็พยายามกับผมจังเลยเฮ้ยจึงยิงกระสุนสั่งสอนมาไปทั้งนัดสองนัดครั้งนี้มันจะเป็นปืนไรเฟิลกระบอกใหญ่โตเลยผมเก็บมาทันทีเพราะคิดว่าเดี๋ยวคงจะได้สู้ในครั้งหน้านะกลับมาที่แคมป์ไฟเคลียร์ของเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยและแล้วกลางคืนก็ได้มาถึงคืนนี้ผมเห็นว่าไม่มีอะไรดูเหมือนจะปลอดภัยดีผมก็เลยออกมาเดินสำรวจนิดหน่อยจนกระทั่งมาถึงเขตหิมะผมเจอกระต๊อบเล็กๆอยู่กลางเขตหิมะผมขอเข้าไปหลบหนาวข้างในก่อนก็แล้วกันข้างในนี้ดูเหมือนจะเป็นที่ขายพวกชุดอะไรพวกนี้เอาไว้กันหนาวครับเหมือนเราจะไปต้องล่าสัตว์มาเพื่อคาบอุปกรณ์แต่ผมยังไม่มีในตอนนี้นะและในเช้าของวันที่ 11 มีข้อความแจ้งเตือนมาหนึ่งผมบอกว่าวันนี้พ่อค้าขนสัตว์มาถึงแล้วผมยังไม่ได้หนังหมาป่าเลยแต่มีข้อความหนึ่งมันบอกว่าวันนี้จะมีปีศาจบุกเต็นท์ผมอีกแล้วชิมันต้องการหนังหมาป่าอัลฟาอีกแล้วแต่ผมจะไปหาจากไหนครั้งนี้ผมก็เลยถือปืนมายิงพวกหมาป่าตาแดงแม่มเลยแต่มันก็ไม่ได้ drop หนังให้ผมผมจะสำรวจแต่ละที่ไปเรื่อยเจอกระต๊อบเก็บกระสุนปืนเพราะว่าพอเอาปืนไปสู้กับหมาป่าแล้วมันค่อนข้างเปลืองเลยครับกลับมาที่แคมป์ไฟเพราะว่าใกล้ตอนกลางคืนมาเตรียมอาหารกันนิดหน่อยเพราะว่าคืนนี้จะมีศึกใหญ่เข้ามาและในคืนของวันที่ 11 ครั้งนี้ผมหยิบปืนไรเฟิลออกมาเลยอย่างไวเพราะว่าคืนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนและเมื่อใช่จริงครับครั้งนี้ศัตรูของเรานั้นมากันหน้าไม้มันชักรอผมแล้วนั่นไงแต่มันก็มาจริงๆครับพร้อมกับไอ้ควางตาโปนนั่นมันมาทั้งตัวที่มีหน้าไม้และตัวที่มีหอกพยายามมาไล่ตื้อผมถึงแคมป์ผมต้องพยายามเล็งจัดการกับตัวที่มีหน้าไม้ก่อนครับไม่งั้นมันยิงผมเรื่อยๆผมไม่หวังได้เสียชีวิตแน่นอนและพอยิงตัวหน้าไม้ได้ผมก็หวังว่าผมจะได้หน้าไม้มาแต่ผมก็ไม่ได้ชิน่าเสียดายที่มันไม่ยอม drop หน้าไม้ให้ผมสวยพวกลูกกระจอกที่เหลือผมยิงต่อด้วยปืนพกที่ผมมีอ่ะเรียบร้อยไหนก็อุตส่าห์บุกมาแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเกียรติขอเอาไปเป็นเชื้อเพลิงให้ผมเลยก็แล้วกันไม่ drop อะไรสำคัญมาเลยเฮ้ยในเช้าของวันที่ 13 ผมว่าวันนี้ผมได้เวลาต้องมาช่วยเด็กแล้วล่ะแต่พอมาถึงหน้าถ้ำจริงๆครับหมาป่ามันกลับอยู่เยอะกว่าที่ผมคิดผมมาที่ข้างๆผมเห็นเมืองร้างพร้อมกับมีหีบอยู่เปิดออกมาหวังว่าจะได้กระสุนปืนแต่ผมได้เพชรมาอันหนึ่งในเมืองร้างนี่ไล่บอกให้ผมออกไปอยู่แล้วสิครับมันเข้าไม่ได้อะผมก็ต้องออกไปอยู่ดีออกมาผมก็คิดดูว่าผมจะจัดการกับหมาป่าพวกนี้ยังไงดีกระสุนที่ผมมีก็เริ่มจะไม่ค่อยพอผมเลยเข้าไปใช้หอกสู้ประชิดตรงๆแม่งเลยบวกกับสลับใช้ปืนพยายามไล่ฆ่าเฮียตัวแต่ก็ ผมเกือบปางตายเลยครับจะเป็นการต่อสู้ที่เหนื่อยเสียจริงและในคืนวันที่3คืนมาพร้อมกับฟ้าฝนที่น่ากลัวเฮ้และไม้ในคืนนี้มันเอาไปใส่ในเพลิงปุ๊บเชื้อเพลิงมันจะลดลงด้วยเพราะผมลืมดูเป็นไม้เปียกแต่ในระหว่างที่ผมตัดไม้อยู่ก็ เฮ้ยมันนกเวอะไรกันฟะเหมือนมันจะไม่เห็นผมผมพยายามจ้องดูด้วยความสงสัยแต่อยู่ดีเหมือนมันจะเห็นผมเฉย ผมรีบเดินหนีอย่างไวแต่มันจะพยายามไล่จิกผมและในคืนวันที่15นั่นเองผมยังไม่ทันได้กลับแคมป์ไฟเพราะว่าคืนนี้ผมออกมาเดินสำรวจค่อนข้างไกลผมอยู่ในบ้านผมหวังว่าผมจะปลอดภัยแล้วนะแต่อยู่ดีไอ้นกนี่มันก็โผล่เข้ามามันเหมือนจะเล็งผมผมได้เห็นมีกองหิ่งห้อยอยู่ผมก็ที่คิดว่าไอ้นกนี่มันคงแพ้หิ่งห้อยแน่ๆแต่ปรากฏว่ามันไม่แพ้ครับหิ่งห้อยไม่ได้มีผลอะไรต่อมันเลยสักนิดผมโดนมันฆ่าตายแล้วและผมก็ได้จบชีวิตไปในวันที่15และผมกลับมาที่หน้าล็อบบี้ผมว่าผมคงต้องเปลี่ยนสายการเล่นแล้วล่ะเพราะว่าการเล่นเป็นคนธรรมดาแบบนี้คงเล่นได้ไม่พ้นวันที่20แน่ๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสายไหนมันดีที่สุดแต่ผมเห็นว่ามีโปรโมชั่นขายแพ็คคู่มามันได้แพ็คนักล่ากับคาร์ดแพทย์ในราคา299บาทเพราะว่าแพ็คนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่าแต่ผมไม่มี Robux ก็เลยขอแวะเข้าไปเติม Robux ที่ร้านลาวาบักกันก่อนแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วครับแพทย์กับคาร์ดนักล่าของผมคาร์ดนักล่านั้นมันบอกว่ามันจะบวก2ช่องในกระเป๋าอันนี้ดูไม่ค่อยแจ๋วครับแต่คาร์ดแพทย์นี่แจ๋วเลยอันนี้คือผมจะได้ผ้าพันแผลแล้วก็ผมก็จะฟื้นฟูเร็วขึ้นแบบ5เท่าขางโคตรดีอันนี้แหละที่ผมต้องการเพราะปกติเวลาผมไปเล่นกว่าจะผมจะฟื้นฟูเลือดได้ก็ใช้เวลานานอยู่แล้วก็มาในเวลาเริ่มเล่นกันครับในกลผจญภัยรอบที่2ครั้งนี้ในวันแรกผมก็เริ่มในการตัดไม้เหมือนเดิมตัดไม้ไปเติมไฟห้องคะแนนใกล้ๆแคมป์ไฟนั่นเองมันมีหีบอยู่พอดีแต่ครั้งนี้ผมก็โชคดีพอเปิดหีบออกมานั้นผมเจอกระสอบที่เก็บของได้15อันเลยของโคตรดีผมเลยรู้ว่าคืนแรกเดี๋ยวมันจะมีนักล่าค้นสัตว์มาผมก็เลยพยายามไล่ฆ่ากระต่ายหวังว่าจะได้เท้ากระต่ายสักอันหนึ่งจะได้เอามาแลกของดีๆตัดไม้ไปเดินตัดไม้มาอยู่ดีผมก็เจอหลุมหลุมหนึ่งอยู่ผมขุดออกดูหลุมนั้นเหมือนจะเป็นลายแทงสมบัติมันชี้บอกว่าทางนั้นจะมีกล่องสมบัติอยู่ผมก็เลยเดินไปโอ้แต่นั่นดูเหมือนจะไม่ใช่ครับเหมือนผมจะเจอที่เด็กถูกจับอยู่แล้วล่ะครั้งนี้มันอยู่ใกล้บ้านผมเลยผมขึ้นไปบนหอคอยสักหน่อยหอคอยนี้มีไฟฉายเพียบเลยผมหยิบมาสักอันหอข้างนอกนั้นมีกล่องมีแผ่นสังกะสีมีเหรียญเก็บมาพร้อมเจอกระสุนปืนไรเฟิลแต่ผมยังไม่มีปืนในกระต๊อบใกล้ๆกันนั่นเองก็มีเหรียญพร้อมกับป้ายคำเตือนอีกแล้วแต่เหมือนเดิมครับมันไม่ยอมเขียนตัวใหญ่ๆสักทีคืนนี้ผมไล่ล่ากระต่ายป่าไปเรื่อยๆหวังว่าผมจะหาเท้ากระต่ายได้แต่ได้เนื้อมาอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เก็บไว้กินผมล่าจนถึงเช้าผมยังก็ไม่ได้เท้ากระต่ายอยู่ดีเปิดกล่องครั้งนี้ผมได้ปืนมาแล้ วเอาได้ปืนพกแบบเดิมมาเลยครับไล่ล่ากระต่ายเหมือนเดิมในวันที่2เช้ากลางวันก็ได้หมดลงลุงแก่ขนสัตว์ก็ได้จากเราไปผมก็ยังไม่ได้เท้ากระต่ายมาอยู่ดีและในคืนนั้นเองก็มีฉาก cutscene ที่เห็นว่าไอ้ปีศาจกวางนั่นมันไปกัดกินหมีอยู่ผมเลยคิดว่ามันคงต้องอยู่แถวนี้แน่ๆผมจึงหยิบปืนขึ้นมาพร้อมออกสำรวจอย่างไวไล่ฆ่ากระต่ายด้วยครับผมหวังว่าผมจะได้เท้ากระต่ายเผื่อพ่อค้าขนสัตว์เฮียแกมาอีกทีผมจะได้แลกของดีๆมาใช้กับเขาบ้างแล้วก็เดี๋ยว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 อยู่ดีๆผมเดินมาที่สนามเด็กเล่นแล้วมีปีศาจกวางเวนี่ออกมาไล่ล่าผมเฉยไอ้ผมไม่ถึงจะกลัวแต่ผมก็สู้ผมหยิบปืนขึ้นมาอย่างไวพร้อมยิงใส่หน้ามันทันทีแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลกับมันถ้าเองกลัวแสงนักใช่ไหมผมเอาไฟฉายยิงใส่หน้าแม่มเลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไฟฉายหรือเป็นเพราะแสงอาทิตย์ที่มาถึงในที่สุดมันก็หนีผมไปและเช้าวันที่3หลังจากผ่านคืนหนักจากคืนวันที่2มาผมไล่ล่าเก็บของต่างๆนานาแถวๆนั้นกวาดดินออกดูมันบอกว่ามีสมบัติอยู่ทางนั้นแต่เหมือนจะเป็นทางเดินที่มันเคยชี้ไปแล้วครับและในวันที่3นั้นผมคิดว่าผมคงต้องช่วยเด็กออกมาให้ได้แล้วล่ะปล่อยไว้นานคงไม่ดีแน่ๆและครั้งนี้ผมได้กระสุนปืนมาค่อนข้างเยอะครับผมจึงเอาปืนไล่ยิงหมาป่าทีละตัวทีละตัวให้สิ้นซากจนกระทั่งผมฆ่าหมาป่าเฝ้าประตูได้จนหมดโว้แล้วผมก็ได้กุญแจมาผมเอากุญแจมาไขประตูเปิดกรงทันทีเดินลงมาข้างล่างมองว่าจะไม่เจอปีศาจอะไรนะมีสมบัติด้วยก็เปิดเลยครับผมเปิดประตูพังออกมาเอ้าเจอน้องไดโนแล้วผมเห็นก็อยู่ดีนี่แค่ได้วาดรูปเล่นไงผมหยิบเด็กใส่กระเป๋ากลับมาฟังดูแปลกๆแค่ผมหยิบเด็กใส่กระเป๋ากลับมาและในระหว่างทางกลับ อยู่ดีผมก็ได้กินเหม็นมันสะสมมีที่ไอ้กวางเวนนั่นมันกัดกินไปนี่ผมไม่อยากให้เด็กน้อยเห็นภาพสยดสยองจึงเอาน้องเขามาส่งที่แคมป์ไฟก่อนผมเอาน้องเขาออกมาจากกระเป๋าฟังดูแปลกๆเหมือนเดิมครับเอาเด็กออกมาจากกระเป๋าเอาเฮ้ยเด็กไม่ได้ออกจากป่าเหรอนั่นมาอยู่เต้นกับผมเฉยเอาแล้วไงทีแรกผมนึกว่ามันจะออกจากป่าไปไปไปเอามาแม่มันอยู่กับผมเฉยเลยคิดถูกคิดผิดเนี่ยไปช่วยมันเนี่ยเสียภาระกูไหมเนี่ยในคืนวันที่3ผมไล่เคลียร์ของนิดหน่อยและอยู่ดีๆก็มี UFO มาแถมมันตกลงพื้นผมไม่ชักช้ารีรอรีบเดินตามไปอย่างไวถ้าเมื่อเดินมาถึงก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่และในเวลาไม่ช้าไม่นานเช้าวันที่4ก็มาถึงและอาจจะเป็นเพราะมีเด็กนี่มาอยู่ด้วยทำให้ตอนนี้ถึงเช้าวันที่5แล้วครับและเช้าวันนั้นผมไม่ทำอะไรมาผมไล่ล่าสัตว์แถวนั้นเติมอาหารผมไม่รู้ว่าไอเด็กเวรนี่มากินอาหารด้วยไหมแต่ผมรู้สึกว่าตอนแรกผมมีอาหารตุนอยู่นะพอตุนอาหารเสร็จผมเดินออกมาผมมาที่ซากศพหมีตรงนี้หวังว่าจะมีอะไรดีบ้างแต่ไม่ทันไรอยู่ดีผมก็เจอกองโจรอยู่และกองโจรนี่มารุมตีผมแถมไม่พอหมาป่าก็รุมจัดการผมเหมือนกันผมพยายามจะสวนกลับแต่สู้ไปสู้มาจนกระสุนผมจะเริ่มหมดผมจึงจะเอาขวานไปจามมันแต่ครั้งนี้ดูมันผมจะผ่าท่าผมโดนมันแทงจนตายแล้วผมก็จบไปด้วยวันที่5ครับชิครั้งนี้จบเร็วจังเลยฟ้าอุตส่าห์เจอของยูสาช่วยเด็กได้แล้วแฮะนั่นก็เป็นทั้งหมดใน 99 คืนในป่าจริงๆเอามีอีกหลายๆอย่างที่ผมอยากเล่นนะผมอยากลองเล่นถึง 99 คืนแบบจริงๆแต่เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าคนดูอยากดูก็ต่อไวๆก็ลองคอมเมนต์มากันได้ไม่แน่นะคลิปมันอาจจะมาไวขึ้นไงเจอกันคลิปหน้าครับบาย